นายแพทย์ยงชี้โอมิครอนสายพันธุ์ BA.2 แนวโน้มพุ่งติดง่ายมาก เหตุเชื้อแพร่กระจาย วันที่ 19 กุมภาพันธ์ ศาสตราจารย์นายแพทย์ยงภู่วรวรรณได้โพสต์ข้อความระบุว่าโควิด-19 สายพันธุ์โอมิครอน BA.2 มีแนวโน้มที่จะพบมากขึ้นในประเทศไทย จากการศึกษาของศูนย์เชี่ยวชาญเฉพาะทางด้านไวรัสวิทยาคลินิก คณะแพทยศาสตร์จุฬาในการติดตามสายพันธุ์โอมิครอนที่พบในเขตกรุงเทพมหานคร จะเห็นว่าสายพันธุ์ที่พบทั้งหมดเป็นสายพันธุ์โอมิครอน ส่วนใหญ่ที่พบยังเป็นสายพันธุ์ย่อย BA.1 ในเดือนกุมภาพันธ์ มีแนวโน้มที่พบสายพันธุ์ BA.2 เพิ่มขึ้นมาโดยตลอด สายพันธุ์ BA.2 ไม่ได้มีความรุนแรงเพิ่มขึ้น แต่จะติดต่อง่ายขึ้นกว่าสายพันธุ์ BA.1 และจะเป็นเหตุให้การแพร่กระจายของโรคได้มากขึ้น ขณะที่นายแพทย์ธีรวัฒน์ เหมจุฑาได้โพสต์ข้อความผ่านทางเฟซบุ๊กระบุว่าน้องสาวโอมิครอน BA.2 แพ้เร็วกว่าเก่งกว่า จะครองตลาดแทนโอมิครอน หลบเลี่ยงภูมิคุ้มกันจากวัคซีนได้ดีกว่า เพิ่มจำนวนได้มากกว่า และการศึกษาในสัตว์ทดลองเกิดโรคได้รุนแรงกว่า ตามบุญกรรม ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ